กระเป๋าคือบ้านของเงิน ถ้ากระเป๋าเงินหน้าเข้ามาอยู่ เขาก็จะดึงเพื่อนเข้ามาเช่นเดียวกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตะมัตถังปกาเสนโต สัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโม10 นิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการแด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งองค์พระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกรอีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์จงมาอภิบาลปกเกตทั้งปิตุเรศชนนีหลวงพ่อกวยก็ดีจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคมให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้าตลอดกาลนานเทอญ
อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี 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 อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ
กระเป๋าคือบ้านของเงินค่ะ เพราะกระเป๋าคือบ้านของเงิน ถ้ากระเป๋าเหมือนบ้านเรา ถ้าบ้านเราน่าอยู่จะมีแต่คนอยากเข้ามา เราเองอ่ะ เราไปที่ไหนที่ไหนเราก็ยังคิดถึงบ้านของเราเลยนะ ถ้าบ้านเราน่าอยู่บ้านเราอบอุ่นอ่ะ บ้านเราเย็นสบาย ไม่ว่าแต่เราใครเข้ามาก็มาชมมาชื่นมาชม อยากจะอยู่กับเรา เช่นเดียวกันกับกระเป๋าสตางค์ ถ้าเปรียบเทียบกระเป๋าสตางค์ก็คือบ้านของเงินนั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากระเป๋าหน้าเงินหน้าเข้ามาอยู่ เขาก็จะดึงเพื่อนเข้ามาเช่นเดียวกัน กระเป๋าของกิ่งเนี่ย กิ่งมูให้คุณครบทุกอย่างเลยค่ะ มูให้คุณครบทุกอย่างกระเป๋าของกิ่ง แบรนด์เดียวที่มีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์นะคะ มีกลิ่นหอมมากๆ เพราะว่ากระเป๋าคือบ้านของเงินค่ะ